You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สำหรับใน part Business Talk ในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าพี่โจจัดเต็มมากๆเลยในฝั่งของตัว sector ใหญ่ของทาง Property นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเชิญพี่โจเลยครับ สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
พี่โจเชิญครับ
ก็ครับก็วันนี้เรามีออก Sector Report ก็เป็น Long Report นะครับอาจจะหลายหน้าหน่อย จะพูดถึงอสังหาในหลายมิตินะครับก็คิดว่านักลงทุนที่เน้นพื้นฐานเนี่ยก็น่าจะ สามารถใช้เป็นประโยชน์ในการประกอบการตัดสินใจได้นะครับ สำหรับในภาพรวมเนี่ยเรายัง maintain ตัว neutral view สำหรับกลุ่มอยู่นะครับเพราะว่าถ้าดู growth outlook ของ sector ในปีนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับในปีก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาดูในรายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีในหลายๆธีม ที่เราคิดว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวก็จะมีหุ้นแบ่งเป็นหลายๆกลุ่มเนี่ยที่เหมาะกับนักลงทุนที่ ชอบการลงทุนที่ต่างกันนะครับบางคนชอบ yield บางคนชอบ growth บางคนชอบ upside risk อะไรก็ว่ากันไปนะครับขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยถ้าดู year to date ก็ลงมา 9% ละ นะครับแล้วถ้าเกิดดูจาก peak ของปีนี้เนี่ยเฉลี่ย 12 บริษัทที่เรา cover เนี่ยก็ลงมา 14% ตอนนี้เทรดประมาณสัก PE 5-6 เท่าเท่านั้นเองเพราะเนี่ยเรากำลังจะบอกว่า downside risk ค่อนข้างต่ำแล้วก็ราคาหุ้นก็รับรู้ประเด็นปัจจัยลบในครึ่งปีแรกไปพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ yield ของ sector ขึ้นมา 6.6% แล้วนะครับเพราะเนี่ยคิดว่าเป็นช่วงดีในการที่จะทยอยสะสมสำหรับผลประกอบการในครึ่งปีหลังที่น่าจะออกมาดีกว่าครึ่งปีแรกพอสมควรนะครับก็ paper นี้เรามีการ roll over forward ตัว target price เป็นกลางปี 2024 ด้วยนะครับก็ทำให้ target price ขึ้นประมาณสัก 1% เศษๆจนเกือบๆ 4% นะครับ Top pick นะครับเรายังคงชอบ AP Origin แล้วก็แสนสิริอยู่นะเดี๋ยวลงมาดูกันว่าทำไมเราถึงยังคงชอบ 3 บริษัทนี้นะครับ Second Tier Pick นะครับก็จะเป็นศุภาลัย SC LH แล้วก็ Britannia นะครับ ก็ใน 12 บริษัทที่เรา cover ก็เป็น outperform 10 แล้วก็เป็น neutral 2 นะครับ สำหรับ investment highlight เนี่ยก็มี 4 ข้อนะครับข้อที่1เนี่ยก็ปีนี้เราคาดกำไรโต 3.9% สำหรับ sector นี้ก็ดูไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยที่ 29% เนี่ยก็ถือว่าห่างกันเยอะนะอันนี้ก็อยู่ใน figure ที่ 1 เลยนะครับซึ่งมาจากภาพเศรษฐกิจต้นปีที่ไม่ได้ฟื้นเร็วตามคาดแล้วก็ backlog คอนโดที่มันมีการปรับตัวลดลงนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราเห็น upside risk ใน earnings ของหลายบริษัทนะครับจากในเรื่องของการแผนการขาย asset นะครับ การตั้ง JV แล้วก็ในส่วนของ operating performance ในครึ่งปีแรกบางบริษัทก็ดีกว่าที่คาดไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองเป็น best case เนี่ยเราก็มองว่ากำไรน่าจะมีโอกาสโตขึ้นไปได้ถึงระดับ 10% ได้เพราะเนี่ย ถ้าดูเทียบกับเซ็ตที่ตอนนี้ EPS ของเซ็ตติดลบเล็กน้อยเนี่ยก็ถือว่า sector นี้ในปีนี้ก็ยังคง outperform ในมุมของตัวภาพเซ็ตได้อยู่เช่นเดียวกับปีที่แล้วนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่ 1 เรื่องที่ 2 ก็คือผลประกอบการครึ่งปีแรกไม่ค่อยดีนะครับก็ทั้ง Pre-sale และกำไรเนี่ยก็น่าจะอยู่ในกรอบ 40-45% ของเป้าทั้งปีของบริษัทแล้วก็ประมาณการของเราแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยน่าจะพลิกภาพออกไปนะครับทั้งการเปิดตัวโครงการที่เพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็ sentiment ของตลาดที่ควรจะกลับมาทั้ง ความหวังลึกๆนะครับที่เราเชื่อว่าถ้ามันมีการตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นรัฐบาลก็จะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยภาพรวมแล้วก็จะทำให้ ความต้องการซื้อบ้านเนี่ยหรือว่า demand บ้านเนี่ยกลับมาคึกคักรวมถึงต่างชาติก็น่าจะกลับมา ได้โดยเฉพาะจีนที่ครึ่งปีแรกหายไปนะครับครึ่งปีแรกยอดขายหลักๆเนี่ยมาจากต่างชาติเนี่ยเป็นใน regional นี้เป็นหลักนะครับขณะที่จีนยังต่ำอยู่เพราะเนี่ยเรามีการ run correlation ระหว่างนักท่องเที่ยวจีนกับตัวการซื้อขายที่มีการโอนเงินมาซื้อบ้านก็ถือว่าสูงถึง 69% นั้นถ้าเกิด คนจีนกลับมาตามที่ Hotel Analyst เราคาดหวังไว้เนี่ยก็จะทำให้ยอดขายต่างชาติก็จะเป็นอีกสีสันหนึ่งในครึ่งปีหลังนะครับ เรื่องที่ 3 เราพูดถึง Active กับ Non-Active Developer เราคิดว่า Active Developer เนี่ยก็จะเป็นคนที่สามารถ perform ได้ดีกว่าทั้งมีการปรับ Product นะครับให้เข้ากับยุคสมัยหรือว่า demand ที่เปลี่ยนแปลงไปมีการขยายโครงการไปต่างจังหวัดนะครับมีการใช้ Marketing Tools ใหม่ๆพวก Influencer ต่างๆที่จะเข้ามา ช่วยนะครับในการสร้างภาพลักษณ์นะครับการออกแบบบ้านใหม่ที่ เป็นเฉพาะเจาะจงพวก Pet Friendly หรือว่าบ้านสไตล์ยุโรปนะครับหรือว่าจะมีในเรื่องของการสร้างบ้านสำหรับ Unique Group เช่น Segment บนคนรวยมากๆหรือว่า Segment สำหรับการลงทุนที่อยู่มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงการทำ JV นะครับนอกจาก คอนโดแนวราบตอนนี้ก็จะเป็นพวก investment ต่างๆด้วยอันนี้ก็เป็นธีมที่3นะครับแล้วก็4เนี่ยมันจะมีการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆที่เพิ่ม value ได้ในระยะยาวแล้วก็ diversify ตัว business risk ออกไปนะครับก็อย่างโรงแรม warehouse healthcare เป็นต้นซึ่งเมื่อวานนี้เราก็มาคุยกับ 1O นะครับ ของตัว Origin ที่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการที่จะ สร้างธุรกิจใหม่แล้วก็ spin off ออกไปสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ จริงๆใน paper นี้ก็จะมีพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจในตลาดอื่นๆด้วยพวก movement ของ housing segment นะครับพวก impact จากค่าแรง foreign demand future trend urbanization Demand ของการเช่าที่เพิ่มขึ้นนะครับรวมถึง risk ต่างๆที่น่าจะอยู่ใน sector นี้เพราะเนี่ยถ้านักลงทุนท่านไหนพอมีเวลาและสนใจก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้นะครับงั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ในมุมของเราเนี่ยเราชอบ AP Origin และก็แสนสิริจากยอดขายบ้านที่ยังทำได้ดีอยู่นะครับก็ยังเป็นเบอร์ต้นๆแล้วก็gain market share ได้ Balance Sheet ดูค่อนข้าง strong และ Cash Flow หมุนดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มี upside risk to current forecast ของเราในปีนี้จากความพิเศษในแต่ละตัวที่ต่างกันนะครับ คราวนี้ในมุมของ investment theme เนี่ยเราแบ่งเป็น5ธีมนะครับธีมที่1ก็คือหุ้นที่ปีนี้น่าจะทำ new high สำหรับตัวกำไรได้อยู่แม้ว่าสถานการณ์อาจจะยังดูไม่ค่อยเอื้อภาพใหญ่ได้มากนักนะครับทั้ง มี AP นะครับมี Britania มี Origin มี SC Asset และก็แสนสิริที่อยู่ในกลุ่มนี้ใครชอบความสบายใจที่ปีนี้น่าจะทำ all time high ได้ต่อเนื่องก็เลือกลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ earning มี upside จาก forecast ของเราในปัจจุบันนี้จริงๆทุกครั้งที่เราทำ forecast เราก็คิดว่าตัวเลขของเราเนี่ยเราทำดีที่สุดนะบนจุดๆนั้นแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปหรือว่าเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามาเช่นแผนในการขาย asset ถ้ามันมีนะครับหรือว่าการควบรวมกันของกิจการแล้วมันสร้างรายการพิเศษถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงตามที่เขาบอกมาก็จะมี upside risk ซึ่งในส่วนตรงนี้เองก็จะมี6บริษัทนะครับก็จะมี AP Origin แสนสิรินะครับแล้วก็จะมี Land and House พฤกษาแล้วก็ SC นะครับ กลุ่มที่3นะครับก็จะเป็นคนที่ benefit จากการลงทุนใหม่ๆที่นอกเหนือจาก housing business นะครับก็จะมี Origin พฤกษาแล้วก็ SC นะครับ กลุ่มที่4ก็จะเป็น laggard play นะครับก็อาจจะยังไม่มาและอาจจะยังไม่มาเร็วๆนี้หรือถ้าเกิดมาก็จะมาได้เร็วและแรงบางนักลงทุนบางท่านก็ชอบหุ้นลักษณะนี้ซื้อเก็บไว้ถ้ามาเมื่อไหร่ก็จะได้ upside gain ที่เยอะแต่ว่าคงต้องติดตามกันต่อเนื่องครับเรา classify อนันดากับ LPN อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่มี annual performance นะเน้นว่าเป็น annual นะครับไม่ใช่ quarter quarter อาจจะเบี่ยงไปเบี่ยงมาแต่ถ้าดูภาพปีเนี่ยดู stable นะครับแล้วก็ให้ dividend yield ที่ค่อนข้างสูงเนี่ย ก็จะมี Q House ศุภาลัยพฤกษา LH แล้วก็เสนานะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราพยายามจัดกลุ่มหุ้นใน sector เพื่อให้เข้ากับนักลงทุนในหลายประเภทนะครับก็ยังคงชอบ AP Origin แล้วก็แสนสิริเป็น top pick อยู่ครับบอมครับ
ได้เลยครับพี่โจพี่โจผมถามนิดนึงครับแล้วคือแต่ละตัวเนี่ยพี่โจคิดว่า timing ของการซื้อแต่ละตัวครับสมมติผมนับ3ตัวบนก่อนคือ AP Origin สุ AP Origin แสนสิริเนี่ยแต่ละตัวพี่โจคิดว่ายังไงดีครับคือบางตัวคือ ลุ้นงบ Q2 ไหมหรือว่าซื้อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับก็ดู Pre-sale ของทั้ง3บริษัทไตรมาส 2น่าจะออกมา อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีต่อเนื่องนะครับโดยคนที่จะดีที่สุดน่าจะเป็น Origin น่าจะทำ all time high เอ้ย new high ได้นะครับแสนสิริก็น่าจะทำตัวเลขที่ค่อนข้างสูงได้จากการเปิดโครงการแนวราบขึ้นมาเยอะ AP ก็โตขึ้นได้เล็กน้อยเพราะเนี้ยทั้ง3ตัวได้หมดแล้วถ้าดูงบไตรมาสที่2เองเนี่ย แม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรที่ ก้าวกระโดดแต่ว่ามันก็คือ stable high ขึ้นไปได้และครึ่งปีหลังก็จะออกมาได้ค่อนข้างดีในมุมของการเติบโตเพราะเนี่ยพี่คิดว่าถ้าดูสถานการณ์ตลาดถ้าเกิดมันย่อตามที่บอมพูดจริงนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเข้าเก็บเพราะว่าเราเชื่อว่า มีความเป็นไปได้ถ้างบไตรมาส 2 ออกมานะครับตอนนั้นเราน่าจะไปอยู่ช่วงสิงหาคมละ นะครับความชัดเจนของ upside risk ที่เราบอกว่า3บริษัทนี้ก็เป็น บริษัทที่มีโอกาสเกิด upside risk ได้ทั้ง จากบ้านจากการขาย asset หรือว่าการ spin off หรือว่าการทำธุรกรรมต่างๆอย่างเช่น Token X หรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าขาย
อืม
ที่ดินทั้งตั้ง JV เนี่ยมันจะเกิดความชัดเจนตรงนั้นมันอาจจะเห็นซีรีส์ของการอัปเกรด earning ตั้งแต่ก่อน ตัวเดือนสิงหาก็คือการทำ preview ได้เพราะเนี่ยช่วงนี้เราคิดว่าค่อยๆทยอยสะสมถ้าย่อได้ยิ่งดีครับแล้วราคาหุ้นก็ถือว่าไม่ได้สูงแล้วครับผม
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับครับ